เต้าหู้ทุ่งยาวเกือบร้อยปีแล้วมั้งป้าแล้วก็ กลับมาแล้วก็ยายทำมาเรื่อยๆค่ะสืบทอดมาถึงป่านนี้เลยลูกหลานต่อมาเรื่อยๆ คือมันไข่วันต่อวันมันสด หมดแล้วก็หมดเลยก็พรุ่งนี้ก็เอาไหมแต่นี่จะทำวันต่อวันเลย ไอ้ส้นบาดส้มเอยไอ้ ไอ้บดถ้วยความข้นความอะไรก็ต้อง มีสูตรของมัน ที่ที่เขาหลับจังหวัดตรังก็มีเจอวนเอย เจหมูยองเอยกรุงเทพก็มาเอาแล้วก็เชียงใหม่ก็มีกระบี่ก็มีทั่วเลยอะวันหนึ่งก็สามร้อยเรือก่อนเอง ลูกค้ากินแล้ว มาบอกว่าดีแล้วนิ่มอร่อยอยากจะให้ทุกๆคนมาลอง ชิมแล้วว่าเต้าหู้ทุ่งยาวดีจริงอร่อยจริงไหม